โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมีแถลงการณ์เล็กน้อยอีกแล้ว สำหรับ channel ใหม่นะครับ ผม channel คือ channel เนี่ย ฉันเป็น channel นะครับ เพราะเนื่องจากว่า channel ผมอัพเกิน15 นาทีไม่ได้ครับ ก็เลยผมต้องรออีก 6 เดือนนู่นครับ ผมถึงจะกลับมาอัพ channel อัพเกิน15 นาทีได้อีกนะฮะ ซึ่งไอเนี้ยสามารถกดเข้าไปดูได้ สามารถใครที่กดตาม sub channel เนี่ยตั้งแต่ channel เนี่ย ฉันเป็น official เนี่ย คือใครที่ เนี่ยตามมาตามรู้จากใครที่ติดตามจาก channel เนี่ย ก็ใครที่เคยไปกด sub channel นี้ก็สามารถไปกด sub แนว จากแนวนี้ได้นะครับ ซึ่งผมจะแปะไว้เนี่ย จะแปะไว้นี้นะ ผมจะแปะทิ้งไว้ตรงนี้นะเนี่ย ถ้าเกิดตรงนี้คุณไม่เห็นก็ให้กดเนี่ย กดที่ channel ผมเนี่ยหรือว่าแล้วก็กดเกี่ยวกับ จากนั้นเนี่ยผมเรา channel ของผมก็จะเป็นอย่างนี้นี่รูปเฮียเตะเนี่ย แล้วคุณก็สามารถตามมากด sub ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวงั้นผมทิ้งลิงก์ได้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะ ในกรณีที่ว่าพวกคุณอาจจะยังไม่เห็นเพื่อนๆยังไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวจะ พยายาม อัพคลิปให้เยอะๆแล้วกันผมอยากอัพคลิปให้เยอะที่สุดไอตัวเมื่อกี้คือไม่เกี่ยวไอ้นี่คือไม่เกี่ยวคือผมไม่เกี่ยวเรื่อง ผมไม่เกี่ยวนะผมแค่หาการ์ตูนมาดูชิวๆชิวๆแก้เครียดเฉยๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ YouTube Editor อ้าว อันนี้ผมใช้คืออันนี้ผมใช้ Bandicam ถ่ายนะ ย้ำนะผมใช้ Bandicam ถ่าย ตอนนี้ผมก็จะใช้ จะได้ ปกติผมจะใช้ Bandicam ถ่ายแต่ตอนนี้ผมกลับมาใช้ Bandicam แล้วนะฮะ กลับมาใช้ Bandicam แล้วตอนนี้ กลับมาใช้ Bandicam ตามปกติครับเพราะเนื่องจากว่า อันเนี้ยไมค์ของผมใช้ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวผมจะมาไออะไรวะ โอ้เดี๋ยวผมจะมาโอเคพูดง่ายๆผมจะมาไอเนี่ยผมก็จะพยายามอัพคลิปให้เยอะๆแล้วกันเร่งจะเร่งอัพแล้วก็อีก6 เดือนผมจะกลับมาเอาเดี๋ยวผมจะเอามาลงช่องนี้แล้วกันถ้าเกิด อัพเกิน15 นาทีได้เหมือนเดิมก็ เดี๋ยว6 เดือนแล้วอัพเกิน15 นาทีได้เดี๋ยวผมจะ เอาไอ้คลิปเนี้ย ที่ผมเอามาอัพลงแนว channel เนี่ยมาลง channel นี้ แหละนะแต่เดี๋ยวผมจะ channel อีก channel หนึ่งผมจะไม่รู้ผมจะไม่บอกนะว่าอีก channel หนึ่งผมจะเอาไปทำอะไร ก็ติดตามเอากันแล้วกันนะก็ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำวิธีตัดต่อโชว์เลยทำโชว์เลย อันนี้คือ intro ที่ผม เกลียดมากมายเนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้คิดจะ ไม่คิดที่เจตนาไลฟ์แอบแฝงอะไรทั้งสิ้นนะอันนี้คือผมแค่ test เอามา test ไอ้ตัวนี้เฉยๆเนี่ยผมมา test ไอ้ตัวนี้เฉยๆนะเพราะผมไม่เคยใช้ในเวอร์ชันของ YouTube มาก่อน นะเดี๋ยวผมก็จะลบเดี๋ยวผมจะลบทีหลังแล้วกัน นะเนี่ย นะให้อันนี้ก็ ต่อ ค้นหาเว้ย ไอเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมอันนี้นี่เดี๋ยวของั้นก็เดี๋ยวขอจบคลิปแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็ไว้ครับ